สวัสดีสบายดีพี่น้อง กราบทักทายสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายสุขทุกคนเนาะ มาเนี่ยก็มาพบกับช่องพ่อน้องแชนดี้คือเก่านะพี่น้อง มาเนี่ยพา มาดงมาสวนยางคือเก่าพี่น้องมากับน้องแชนดี้ครับ น้องฟ้าใสเนาะ สายดีกล้องให้แล้วฟ้าใสเร็ว สายดีกล้องให้แล้ว แหม ก็พี่น้องเมื่อนี้ว่า เห็นแม่ตู้โทรเข้าไปว่า ให้ไปเอาน้องงัวก่อนนะ งัวได้ลูก งัวได้ลูกแต่ว่า มีแต่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีจมูกเนาะหรือว่าบ่มีดังเนาะ มันบ่มีจมูกหรือว่าบ่มีดังนะพี่น้องก็ ก่อนไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมพี่น้องฝากนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของพ่อน้องแชนดี้ได้อัปเดตลงไปพี่น้อง กะกล้องกะขออนุญาตพี่น้อง ขับซาเล้งในกระจับอันนี้ไปนำแน่ จับ กล้องไว้นำแน่เนาะ มันก็เลยสั่นจะหน่อย ทางเฮากัน พอได้ยังบ่มีไม้กันสั่นพี่น้อง <laughs> ขาดไม้กันสั่นเนาะก็ ตาเบิ่งสะสมกันพี่น้อง ว่ามัน จะเป็นแบบใดว่ามันจะ แนวใดเนาะ ว่ามันจะเป็นสภาพใดเนาะ ว่างัว น้อยออกมาแล้วบ่มีจมูกแล้วก็ มีจมูกแต่มีหูเดียว ถ้าเบิ่งกันพี่น้องพ่อน้องเชนดี้ก็ยังบ่ได้เห็นเนาะ เอา รถไถมาบ่
กองวันนี้ได้โกงเขามาเอา
กำลังว่าจะกลับไปเอาพื้นนำเอื้อยเนาะ ไปใช้ซาเล้งและเขาจะเอารถไถมาเอาเนาะ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องไปเบิ่งน้องวัวดีกว่า ว่ามันจะเป็นสภาพแบบใด ฮอดเรียบร้อยนะ เรือเอากระตาเด้อ ไป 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 น้องหัวแดง สวัสดีกล้องไงเด้
สวัสดีพี่กอง
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องไอ้หูน่ะลูกไอ้น่ะนะ
เงาได้โลกก็ได้
เอาหมูแดงนี่
เงาแดงได้โลก น้องบอยสบายดีสบายดีกล้องไงนั่นน่ะ น้องบอยก็ดี นี่พี่น้อง
แป้งไปแล้วยากบ่ได้
อันนี้พี่น้อง
ที่ออกเลย ຕົ້ມກິນແຫຼະ ຕົ້ມໄປພຸ້ນແຫຼະ ເລີຍຕົ້ມ.
ເອົາເດ້ພີ່ນ້ອງ ດຽວຢ່າເຂົ້າໄປໃກ້ມັນເດີ ຢ່າມັນຊົນໄດ້ຫຼອກ. ເອີ ງົວນ້ອຍຕົວນັ້ນເນາະ.
ບາຍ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 .
ຢ່າພາໄປໃກ້ລູກ ອອກກ່ອນ ອອກກ່ອນ ມັນຫວງຫະ. ຫ່ານ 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 ຫ່ານ.
ເກີດມາໄດ້ຢູ່
ຫັ້ນເດ້ ຮ້ອງຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວພາພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປເບິ່ງໃກ້ໆ ພີ່ນ້ອງ. ທາງນັ້ນສວນຢາງພາລາ. ໂຍ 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 ໂຕກໍອອກມາສົມບູນຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ສົມບູນໃຫຍ່ຢູ່. ມັນກິນນົມຢູ່ບໍ່ເຈົ້າແມ່? ເດ້ພີ່ນ້ອງ ດຽວເອົາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ໃຫ້ເດ້ ໂຍ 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 ພີ່ນ້ອງເບິ່ງດູ ພີ່ນ້ອງ. ເນາະ ຮູດັງຮູດຽວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮະ
ຮູດຽວທີ່ຮູດັງທີ່ເພື່ອນໄປ
ກະສົມບູນຢູ່ກະໂຕກະດີ ແຕ່ວ່າ
ຮູນ້ອຍໆ ນີ້ຍັງວ່ານະ ຕົວນີ້ກໍເອັດເພິ່ນນີ້
ເນາະ ນີ້ກໍແມ່ມັນເດ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງວ່າມັນຊິນັ້ນຢູ່ບໍ່ເນາະ ມັນຊິຍັງຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ ເຫັນໃນໂທລະທັດເນາະ ຫຼືວ່າເຫັນເຂົາເຈົ້າເອົາອອກ ອັນ ຢູ່ໃນອັນນີ້ຫັ້ນ ຄືວ່າຍັງຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ໂຕກໍໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ສົມບູນຢູ່ເນາະ. ລຸກບໍ່ໄດ້ຊ້ຳສະໝໍນີ້.
ໄດ້ຢູ່ ກິນມັນຍັງ
ຮະ ພຸ້ນນະ ເກີດມາເພິ່ງເຄີຍເຫັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນແຕ່ໃນໂທລະທັດເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິເກີດມາອັນນີ້ເນາະ. ກະຖ້າເບິ່ງມັນກິນນົມບໍ່ແຫຼະ.
พี่น้อง ก็สำหรับคลิปพ่อน้องแชนดี้ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ และกดกระดิ่งเพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อน้องแชนดี้ได้อัปเดตลงไปเนาะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องสำหรับวันนี้กับสวัสดีสบายดีเนาะ